เทอร์โบแท้เนี่ยจะต้องซื้อกับตัวแทนจำหน่ายเท่านั้นนะฮะเพราะว่าด้านบริษัทผู้จำหน่ายเทอร์โบเนี่ยจะขายให้อยู่แค่ 2 ประเภทนะฮะประเภทที่1เนี่ยก็คือจะส่งให้กับทางโรงงานผู้ผลิตนะครับอีกหนึ่งประเภทเนี่ยจะต้องจ่ายออกมาขายให้กับตัวแทนจำหน่ายและตัวแทนจำหน่ายเนี่ยจะต้องเป็นผู้จำหน่ายอีกทีหนึ่งนะฮะเทอร์โบแท้เนี่ยจะต้องเป็นลักษณะนี้นะฮะถ้าซื้อจากผ่านแพลตฟอร์ม Shopee Lazada หรือแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ไม่ได้มีการกรองไม่ได้มีมาตรฐานเนี่ยหรืออาจจะไม่มีความรู้ทางด้านผลิตภัณฑ์เนี่ยก็อาจจะโดนเทอร์โบก๊อปปี้จากจีนได้นะครับแล้วก็ของแท้เนี่ยเราก็รับประกัน 1 ปีนะครับให้สังเกตนะครับของแท้หรือของที่มีคุณภาพเนี่ยจะต้องมีการรับประกันที่สูงนะครับเพราะว่าของที่เป็นลักษณะของการละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยด้านในเขาไม่ได้ใช้ material ในการผลิตเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็น material ที่สูงก็เลยมีการรับประกันที่สั้นนะครับแล้วก็อาจจะกลัวผลิตภัณฑ์ที่มันค่อนข้างเสียเร็วฮะของแท้จะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานครับสำหรับเทอร์โบ D40 ก็ครับฝากไว้ตรงนี้ครับขอบคุณครับ